นี่คือ ทางขึ้นภูทอกแห่งวัด หลวงปู่จวน หรือวัดป่าภูทอก พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นนะครับ ใครที่ว่างเว้น อยากจะมาท้าทายความเสียว นะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่สงบแห่งหนึ่งนะครับ เปรียบเสมือนสวรรค์นะครับ ทั้งเจ็ดชั้นนะครับมีทั้งหมดเจ็ดชั้น ครับตัวนี้ก็เป็น วิวภูวัวนะครับเป็นป้ายอาจจะมองไม่เห็น มองเข้าไปก็จะเป็นพื้นที่สวยสง่างาม นะครับ พื้นที่ทั้งหมดแทบจะเป็นป่ายางทั้งหมดนะครับ มองไปที่เป็นเขียวๆอย่างนี้นะครับ
เจ็ดนี่แหละ
ก็จะเป็น สวนยางทั้งหมดนะครับที่มองเห็น นะครับอันนี้เป็นชั้นที่หกนะครับเราจะเดินทางไปต่อ
หมอขึ้นทางขวาบ่ได้ขึ้นทางซ้าย
ครับ อุ้ย มาได้คนเลย ครับ สุดยอดมากครับเป็น สิ่งก่อสร้างที่ วิศวกรยอมรับและและ แปลกใจนะครับ บ้านเราเขาเรียกว่างึดครับวิศวกรต่างประเทศงึด งึดว่าหลวงปู่ท่าน ทำได้ยังไงนะครับดูครับ เป็นไม้ทั้งหมดนะครับ ประกบ เลาะไปตาม หน้าผานะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ บอกได้ว่าเสียวที่สุดนะครับ นี่เลาะไปแบบนี้นะครับข้างล่างก็ เป็นไม้เป็นลิ่มนะครับตอก ประกบไปกับหินแผ่นหินนะครับ สวยงามมากครับ ก็เรียนเชิญท่านที่ต้องการ นะครับอยากจะมาเยี่ยมชมมาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นแผ่นไม้เป็นลิ่ม โอ้ข้างบนก็ <laughs> ถ้าไม่ก้มก็หัวชนกับหินครับเนี่ยครับ ไปอย่างเงี้ยครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ Amazing Thailand ครับวิศวกรต่างประเทศให้ความงึดในองค์หลวงปู่นะครับ หลวงปู่จวน นะครับวัดป่าภูทอก ท่านใดที่ยังไม่มาก็เรียนเชิญนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูทอกนะครับสโลแกนของภูกระดึงเรายังใช้ได้ที่ภูทอกนะครับ ทั้งเหนื่อยและท้าทายนะครับบาดเสียว นะครับเรียนเชิญท่านที่ ไม่เคยมาได้มาเยี่ยมชมกัน ให้เสียงภาษาไทยโดยคณิน บัวหารเดช